ที่ผู้ชายยอมรับว่าตัวเองผิดไม่ได้ จริง ๆ คือผู้ชายยอมรับความจริงไม่เป็น ถ้าผู้หญิงบอกว่าผู้ชายมันก็อย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ยถ้าผู้ชายคนไหนที่ร้อนตัว ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนหรอกคุณ เออแต่คำถามคือว่าถ้ามึงไม่เป็นมึงจะมาร้อนทำไมวะ ก็แค่ไม่ยอมรับความจริงในตัวเองเท่านั้นเอง ความจริงนะ ต่อให้มันเจ็บ แต่มันสร้างการเปลี่ยนแปลงได้นั้นผู้ชายที่ยอมรับความจริงไม่ได้ มองความจริงไม่ได้ จึงเป็นผู้ชายที่เปลี่ยนไม่ได้เลยไง เอาง่ายๆนะ ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงว่าเราติดเหล้า เราจะหยุดไหม แต่ถ้าเรายอมรับความจริงได้ว่านี่กูติดเหล้านะเนี่ย มันจะเริ่มรับตัวเองไม่ได้ละ มันจะบอกว่าทุเรศ แล้วก็จะแบบหาทางเลิกเหล้านั้นความจริงมันอาจจะเจ็บปวด แต่มันสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ แต่ผู้ชายที่ยอมรับความจริงไม่ได้ เพราะไม่สามารถรับความเจ็บปวดได้ ทุกการเปลี่ยนแปลงมีความเจ็บปวดเสมอ สัตว์จะลอกคราบ เพราะมันโต แต่ทุกการลอกคราบของมันเจ็บปวดเสมอ เพราะมันคือการทิ้งตัวตนเก่าๆ แต่ผู้ชายทิ้งตัวตนเก่าๆไม่ได้ เพราะกูดีอยู่แล้ว สติ
อย่าร้อนตัวจะไม่ได้ทำแต่เธอไม่ได้มีใครเสียงดังโวยวายทำไม ลงที่เธอรุมร้ายใส่ฉัน